แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ วันนี้นะคะ พุธที่ 30 ตุลาคม 2567 เรามีนัดกันในลีกที่ดุเดือดอย่างลีกเยอรมนีและลีกโรมาเนียค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้เป็นวันของบีหลังทีมชาติไทยเลยนะ ระหว่างโมเมธนัชชาสุขสด และบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์แอดไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ขอมาพูดเลยว่าวันนี้ใครจะแข่งก่อนกันและสถิติเกมของแต่ละทีมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่วันนี้เลยนะคะพุธที่ 30 ตุลาคม 2567 นะ เราเริ่มกันที่ลีกโรมาเนียของโมเมธนัชชาสุขสดค่ะทุกคน วันนี้รับผิดบูคาเรสต์นะคะ ของโมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยจะเจอกับ CSO Voluntari เป็นงานหินงานยากของโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังสายวากของเราเหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะว่าอันดับในตารางของทัวร์นาเมนต์เนี้ยของฤดูกาลเนี้ยตอนนี้ Voluntari อยู่อันดับที่ 5 ของรายการนะคะส่วนราพิดบูคาเรสต์อยู่อันดับที่ 8 ดังนั้นก็โห 5 กับ 8 เจอกัน 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกัน ต้องบอกว่าราพิดบูคาเรสต์ได้เปรียบนะคะราพิดบูคาเรสต์ชนะไป 3 นัด ทางวอลันทารีชนะไป 2 นัด แต่ 5 นัดหลังสุดของฤดูกาลเนี้ยทางราพิดบูคาเรสต์เนี่ยแข่งมา 4 นัด แพ้ 3 ชนะ 1 นะคะ ต่างจากวอลันทารีแข่งมาทั้งหมด 5 นัด ชนะ 4 แพ้ 1 โห ดังนั้นนะคะ สถิติของทั้ง 2 ทีมเนี้ยแอดว่าดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าพวกเขาเจอกันตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา คือเจอกันต้นปีแล้วมาเจอกันเนี่ยตอนนี้ปลายปีอีกครั้ง ดังนั้นแอดมองว่าอยู่ที่ตัวผู้เล่นเลย การคว้าตัวผู้เล่นมาของแต่ละทีมเนี่ย ถึงแม้ว่าสถิติทางราพิดบูคาเรสต์ในการเจอกันจะได้เปรียบแต่มาตั้งแต่ต้นปีแล้วไง และการคว้าตัวของผู้เล่นในปลายปีนี้มันเป็นผู้เล่นหน้าใหม่แล้ว แล้วคว้าตัวโมเมธนัชชาสุขสดมาเนี้ยรอดูว่าโมเมจะช่วยทีมให้ชนะวอลันทารีได้เหมือนสถิติที่ผ่านมาหรือไม่ราพิดบูคาเรสต์ของโมเมจะเจอกับวอลันทารีนะคะ เวลา 4 ทุ่มวันนี้ 4 ทุ่ม 22 นาฬิกาตรง 4 ทุ่มวันนี้ มาดูโมเมธนัชชาสุขสด ทีมอันดับที่ 8 ของรายการณเวลานี้ จะเจอกับวอลันทารีทีมอันดับที่ 5 ของรายการนะคะลิงก์การถ่ายทอดสดในช่วงเวลาการแข่งขันเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะทุกคนลีกโรมาเนียอาจจะดูยากหน่อย แต่จะหามาให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูกันทั่วหน้าเลยค่ะ โมเมธนัชชาสุขสดเรียกได้ว่า ใช้งานให้ราพิดบูคาเรสต์ค่อนข้างหนักเลยนะคะราพิดบูคาเรสต์ก็เน้นใช้โมเมธนัชชาสุขสดเป็นผู้เล่นตัวหลักเลยก็ว่าได้ถือว่า มองให้เป็นเรื่องราวที่ดีละกันเพราะว่าการคว้าตัวผู้เล่นสาวไทยไปแต่ละคนเนี่ยถ้าเราไม่ลงไปเล่นในลีกนั้นๆไม่ลงไปเล่นในประเทศนั้นๆที่เขาคว้าตัวไปเนี่ยเราก็เหมือนไปแล้วมันก็ไม่ค่อยได้อะไรถูกไหมดังนั้นการที่เห็นสาวไทยลงเล่นมากเท่าไหร่แอดก็ยังมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเท่านั้นนะคะรอดูวันนี้ 4 ทุ่มสำหรับลีกแรกลีกโรมาเนียของโมเมธชาสุขสด 4 ทุ่มรับผิดบูคาเรสต์เจอวอรันทารีเจอกันนะคะ 4 ทุ่มคืนนี้หลังจากนั้นค่ะไปต่อเลยเที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืนของวันนี้สลับไปที่ลีกโรมาเนียไม่รู้ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลจะมีเวลาดูกันหรือเปล่านะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันทำงานของทุกคนอยู่ไหมถ้าใครว่างอย่าลืมดูบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์นะคะในลีกเยอรมนีวันนี้สาวบีมจะเจอกับทีมที่ค่อนข้างเบาดังนั้นแอดก็ยังมองว่าทีมเบาแบบนี้โอกาสที่บีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์จะได้ลงมีมากขึ้นไม่ได้บอกว่าบีมไม่เก่งนะคะถึงได้ลงกับ ทีมที่เบาๆตั้งแต่ดูการแข่งขันมาเลยค่ะตั้งแต่ดูการแข่งขันของ SSC ชเวรินสโมสรของบีมพิชญา ก๊กรัมย์เนี่ยทางโค้ชเนี่ย เก็บบีมไว้ยังเก็บบีมไว้อย่างต่อเนื่อง เราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยในช่วงแรกอาจจะเจอทีมหนักๆไงเจอสตูดการ์ดเจอเดรสเดนเจอโพสต์ดัมนึกออกปะดังนั้นเจอแต่ทีมหนักๆการเก็บบีมไว้ก็ ไม่แปลกให้บีมลงมาเล่นบ้างลงมาแบบเซตหนึ่งบ้างกลางเซตหนึ่งถึงจบเซตหนึ่งบ้างแต่แค่นี้นะแค่นี้เลยดังนั้นวันนี้ SSC ชเวรินอันดับที่3ของรายการนะของฤดูกาลนะเวลานี้เจอกับแอชเชนอันดับที่6ของรายการ มีสิทธิ์ที่โค้ชจะให้บีมลงมากขึ้นถ้าเรามองในแง่แบบในแง่ที่เราดูการแข่งขันของลีกเยอรมนีของทีมบีมมาโดยตลอดนะเจอทีมใหญ่ๆมาบีมก็ได้ลงน้อยวันนี้รอดูดิเจอทีมเบาเนี่ยทีมที่อยู่อันดับต่ำกว่าตัวเองเนี่ยอันดับต่ำกว่าเยอะอ่ะโค้ชจะให้บีมลงหรือไม่ ขอลงเต็มๆสัก1เซตก็ได้ขอลงเต็มๆสัก2เซตอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะโค้ชเฟลิกซ์ลีกเยอรมนีตอนนี้ดูได้แทบเยอะแล้วนะคะถ้าใครอยากดูก็สามารถทักแชทแอดมาได้แอดก็จะส่งลิงก์ช่องทางที่เขายิงมาเพราะว่าถ้าแฟนๆเข้าดูทางช่องทางการอย่างเงี้ยก็อาจจะยากหน่อยสำหรับลีกเยอรมนีนะแต่ย้ำนะคะดูอย่างเดียวนะรอดูกันว่าลีกเยอรมนีในวันนี้บีมจะได้ลงไหมการแข่งขันในลีกเยอรมนีค่อนข้างเดือดนะคะการเสิร์ฟก็เสิร์ฟหนักมากเสิร์ฟตัดเกมรุกกันได้เก่งจริงๆที่สำคัญเล่นเกมเร็วมากๆเร็วมากจนแบบ ตัวตบตัวตีต้องมีสมาธิมีสติมากๆนะคะถึงแม้ว่าลีกเยอรมนีจะเน้นเล่นบอลโครงสร้างอย่างเดียวนะทุกคนบอลโครงสร้างแทบจะล้วนๆเลยแต่มือเซตก็แบบแจกอะไรเร็วไปหมดเลยพอมือเซตแจกทื่อๆตัวตบตัวตีเนี่ยก็ต้องพยายามเข้าไปตีเข้าไปตบให้ไวแล้วก็เหมือนใช้ skill ส่วนตัวของตัวเองล้วนๆเลยอะลีกเยอรมนีถือว่า ดุเดือดแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ให้แฟนๆวอลเลย์บอลเป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้บีหลังทีมชาติไทยของเราจะแข่งทั้ง2คนเลยนะ โมเมธนัชชาสุขสด 4 ทุ่มนะคะ ส่วนบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์เที่ยงคืนนะคะ รอดูกันนะ โมเม 4 ทุ่ม บีมเที่ยงคืน บีหลังของทีมชาติไทยในวันนี้ จะพาทีมตัวเองชนะคู่แข่งได้หรือไม่ ที่แน่ๆ ขอให้โค้ชทั้ง2ลีก ทั้งโรมาเนียของโมเม และเยอรมนีของบีม ให้โอกาสสาวไทยลงการแข่งขันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยนะคะ พูดแล้วก็อยากดูแล้วเพราะว่าดูในที่นี้คือลุ้นไง ลุ้นว่าสาวไทยจะได้ลงไหมว่าสาวไทยต้องได้ลงสิเมื่อไหร่จะได้ลงที่แน่ๆทุกคนอีกไม่นานเนี้ยประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนอ่ะมันก็จะมีการแข่งขันของ CEV แล้วนะคะบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ก็เข้าร่วมในการแข่งขันรายการนี้ด้วยซึ่งทีมบีมก็จะเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างทีมของบอสโควิดเอสซิบาชิอะไรด้วยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบีมจะมีโอกาสได้ลงอะไรมากน้อยแค่ไหนภาวนาให้บีมได้ลงมากที่สุดเพราะมันเป็นลีกที่บีมก็บอกว่าก็ได้ไปครั้งแรกก็อยากให้บีมได้ลงเนาะอ่ะทุกคนวันนี้ใครรอเชียร์ใครใครเป็นแฟนคลับใครใครเป็นสาวกของสาวคนไหนระหว่างโมเมกับบีมรอเชียร์ใครมากที่สุดหรือจะรอเชียร์ทั้งสองคนเลยเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศของพวกเขาด้วยขอให้ทุกคนงัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ขอให้โค้ชให้โอกาสสาวไทยในการลงแข่งขันที่สำคัญรักษาสุขภาพกลับประเทศไทยสมบูรณ์ 100% ด้วยค่ะ แอดเพลินสปอร์ตฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ